อินเทอร์เลทครับเพื่อเล็กถือบูม
ตัวใน
เซ็ตครับ
เดี๋ยวเอายังพี่อ้อพร้อมยัง and action
ปล่อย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 ไงไม่
หยุด นี่มันบ้าเหรอวะ
ปล่อยปล่อยดิปล่อย ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย
มาครับ ได้ไหมครับ ได้
เนี่ยบอกให้แบบพูดชัดๆ
ยังไงคะ
เขาโอ้ยเนี่ยตอนแรกเขาเล่น
อุ้ยอ่ะ
เป็นตัวพี่เล็กครับ
โอ้ยโอ้ยปล่อย ปล่อยดิวะเฮ้ยกลับบ้านไปเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่อ้อขอบคุณมากครับ
ไอ้ใครวะ ใช่
ผ้าดำ
ต่อไปต่อ
ผ้าดำ
มอง
ผ้าดำผ้าดำ
ขาว ถ่ายไปแล้ว
ร้อย
เอาผ้ามากูแล้ว
โอ้ยดิโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เอาผ้ามากู
โอ้ย
เอาผ้ามากู
เขาเล็งกูคนเดียวเลยนะ ไม่ใช่ของผมแห้ง ของผมแห้งของจริงเปียก
หมดแล้วครับพี่นี่
ไม่ใช่ของผม
บอลหรือบอลลี่ฮอลลี่หรือบอลลี่
บอลลีวูด
อ่ะเราใส่หมวกกันดูเลยครับ
ยังอยู่
ไอ้เทียบกับขายังไม่
ไม่ได้เวล
โอเค โอเคดี เลี้ยวซ้าย เลี้ยวด้วยนะโอ้โห โอ้โหแซงรถขวาโอ้โห หมด5 บาทลงไป
แบงโค้ง
โอ้โห โค้งกับคนรถกับโค้งเลย มา
ไปเนี่ยคุณทาง
ไม่ขี่ไปขี่มาเอียงหมดแล้วแฮนด์ปรับแฮนด์ให้ตรงหน่อย
ขอเป็นแฮนด์หมอบได้ไหมครับ
โอเค โอเคมานี่ ไปนะ
ไหน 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 เร็ว
หน้าแหกนะกล้องจับนะหน้าแหกนะ
ความสามารถ
หน้าแหกนะ
อันนี้
ทำจะเสร็จอยู่แล้วค่อย